สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายของวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกา ตรงนะครับ ลูกกลิ้งของผมมีอยู่ สาม ตัวนะครับ นี่ครับ นะครับ ผมจะเล่นให้ดูทีละตัวนะครับ เริ่มต้นจาก ไอตัวที่มาใหม่ก่อนครับ สี่ล้อ เพื่อนๆท่านใดที่ เล่นใหม่ๆนะครับ นะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ที่ได้ลูกกลิ้งใหม่ๆนะครับสี่ล้อครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ เริ่มครับ ถ้าเบสิกนะครับ นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะดันมาแล้วก็วิดพื้นอย่างนี้ด้วยเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ มันยึด มันยึดมันไม่ค่อยถลายเท่าไหร่ครับ ดีอยู่ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเค ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นใหม่ๆนะครับ ส่วนล้อคู่ ล้อคู่ นะครับ ล้อคู่ล้อเล็กก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ มันจะ ออกฝืดๆนิดนึง ล้อใหญ่ของผมตัวนี้จะ ลื่นไหลดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาที่ผมเล่นนะครับ ในส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมจะไม่คำนึงว่าท่าต้องอย่างนี้ ต้องขดเหมือนหอยโข่งต้องขดเหมือนตัวหอยโก่งๆนู่นนี่นั่น ไม่ เอาตามที่เราถนัดเลย ถนัดอย่างไรทำอย่างนั้นอัดเข้าไป แน่นอนเจ็บปวดแขนเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวก็อยู่ตัวหายนะครับ หายเอง อัดเต็มที่เหยียดลงไปตรงๆ อย่างนี้ครับ เหยียดลงไป เก่งไว้สักระยะหนึ่งยิ่งดีครับ นะครับ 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 ทีนี้ล้อใหญ่ ล้อใหญ่ถ้าเกิดว่าใครมีสรีระร่างกายที่ยังท้วมอยู่ ใช้คำว่าอ้วนนะครับ ลงพุงก็ได้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ นะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อใหญ่นะครับ อันนี้ก็ดีครับ สี่ล้อนี่ก็ถือว่าสูงนะครับ ประมาณของมันนะครับ ก็โอเคนะครับ ความสูงก็ประมาณเท่ากันนะครับ ดูนะครับ ก็สูงเท่ากันเลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ อันนี้ลื่นนะครับ ลื่นถลายดี ดันง่ายนิ่มด้วยครับ นะครับ แต่ราคาก็จะแพงกว่า ลูกกลิ้งสองตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆบางท่านถามว่า เล่นวันละกี่เซตเล่นวันละกี่ยก เล่นวันละกี่ครั้ง เล่นเช้าเย็น ทำเท่าที่เราเหนื่อยทำเท่าที่เราทำได้ ยกแรกก็อัดเข้าไปเต็มที่ พอยกต่อไปก็ทำเท่าที่เราเหนื่อยลงเหนื่อยลงเหนื่อยลงทำที่ทำได้ครับ จนเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยแล้วก็หยุดไป ในแต่ละวันแต่ ส่วนมากก็จะเล่นอยู่ประมาณสักร้อยครั้งขึ้นไปครับถ้าเป็นนับเป็นครั้งนะครับ ประมาณนั้นครับ นิ่มดีครับใช้ได้ครับ ล้อใหญ่นะครับ